อ่าครับสวัสดีครับ อ่าสำหรับแม่บ้านพ่อบ้านนะครับ อ่าที่ใช้อ่าเครื่องซักผ้าซัมซุงอ่ารุ่นนี้นะครับสามวาล์วน้ำนะครับสิบเอ็ดกิโลนะครับอ่ารุ่นนี้จะมีถาดอ่า ฝาอ่าด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้นะครับ อ่า ระบบนี้นะครับอ่าสำหรับแม่บ้านถ้าไม่เข้าใจนะครับอย่าไปทำโน่นทำนี่นะครับอย่าไปปั่นหมาดมันนะครับถ้าไม่รู้จักคืนวิธีคืนค่าระบบของการปั่นหมาดกลับคืนมาได้นะครับอย่าไปทำมันนะครับเพราะว่ามันจะล็อกคาไว้ที่เดิมทีนี้ แม่บ้านก็จะเข้าใจว่ามันพังนะครับมันเสียนะครับทีนี้หลังจากที่มันเป็นอาการแบบนี้แล้วนะครับแม่บ้านก็จะต้องเสียเงินเสียทองแน่นอนนะครับนี่นะครับอาการมันล็อกที่ไอตัว ตัวปั่นหมาดนะครับสมมติว่าแม่บ้านได้ไปกดปั่นหมาดมันทีนี้มันค้างไว้ตรงนี้นะครับทีนี้ถ้าเรากด เริ่มใหม่นะครับมันก็จะค้างอยู่ตรงนี้ครับมันจะไม่ซักให้นะครับเพราะสังเกตดูให้ดีนะครับมันจะมีไฟอยู่ตรงนี้อันเดียวนะครับปกติมันจะต้องมีไฟมาทั้งหนึ่งตัวสองตัวสามตัวครับไฟซักไฟล้างไฟปั่นหมาดจะต้องครบนะครับ ถ้ามันค้างอยู่ตรงนี้นะครับแม่บ้านก็สตาร์ทเข้าไปปุ๊บมันก็จะคอยแต่ปั่นหมาดอย่างเดียวนะครับแล้วทีนี้ก็จะบอกว่าทำไมมันถึงไม่ซัก มันจะคอยแต่ปั่นหมาดอย่างเดียวอ่าแม่บ้านก็จะเรียกช่างมาแล้วครับเนี่ยครับไปเรียกช่างมานะครับอ่าช่างเข้ามาหาแล้วนะครับอ่าเขาก็จะอย่างน้อยก็ ห้าร้อยไม่อยู่นะครับเพราะว่าบางที ช่างเขามาไกลอ่าค่าน้ำมูกน้ำมันอ่าค่าเดินทางมานะครับเขาอาจจะเอาเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับทั้งที่เครื่องซักผ้าของเราอ่ามันไม่ได้เป็นอะไรนะครับ <coughs> อ่าสำหรับแม่บ้านอ่าอ่าต้องเข้าใจด้วยนะครับอ่าวันนี้มาทำคลิปนี้ให้แม่บ้านโดยตรงเลยนะครับสำหรับแม่บ้านทุกท่านนะครับหรือว่าพ่อบ้าน <coughs> หรือว่าพี่น้องที่ไม่เข้าใจนะครับว่าระบบนี้มันมาจากไหนยังไงนะครับอ่าสำคัญอย่าไปกดมันดีกว่านะครับอ่าเพราะว่าเครื่องซักผ้าประเภทนี้นะครับ อ่าเขาจะจะเป็นเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับหลังจากที่เรากด power กด start มันก็จะทำงานให้เลยนะครับอ่าส่วนระดับน้ำนะครับน้ำเขาก็จะประมวลผลนะครับพอประมวลผลเสร็จปุ๊บอ่าผ้าน้อยเวลาก็จะน้อยลงน้ำก็จะน้อยตามนะครับ <coughs> ผ้าเยอะ เวลาก็จะเยอะอ่าน้ำก็จะเยอะตามนะครับ <coughs> อยู่ที่ผ้าที่เราใส่เพราะเครื่องเขาจะประมวลผล <coughs> ให้เราเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับเขาจะประมวลผลให้เราเรียบร้อยเพราะฉะนั้น มีพี่น้องหลายท่านนะครับ <coughs> ที่ทำผิดกฎระเบียบมันนะครับ <coughs> พอเอาผ้าเข้าใส่นะครับเอาเอาผ้าเข้าใส่ถังปุ๊บนะครับ ทีนี้ ก็มากดเปิดไฟเสร็จปุ๊บก็มากดตั้งระดับน้ำนะครับตั้งระดับเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าแล้วแต่นะครับบางครั้งถ้าเรา <coughs> เอาน้ำเอาผ้าใส่เยอะเกินไปแต่เรามาตั้งระดับน้ำของเขาไว้นิดเดียวนะครับทีนี้เครื่องเครื่องก็จะประมวลผลกลับไปกลับมากลับไปกลับมามันพยายามที่จะปล่อยน้ำเข้าถังนะครับแต่มันปล่อยไม่ได้ เนื่องจากว่าเราไปล็อกระบบมันไว้นะครับ อันนี้ก็คือผิดผิดระเบียบมันนะครับ ถ้านานๆไปพบวาล์วน้ำนะครับไดแอกเสียเลยนะครับอ่ารุ่นของซัมซุงนะครับเนี่ยครับ อ่าไดแอกเสียวาล์วน้ำเข้าถังเสียโซลินอยด์น้ำนะครับ เสีย สาเหตุมาจากระบบนี้ด้วย อีกอย่างหนึ่งคือน้ำไม่มา น้ำไม่มี น้ำไม่ไหล เราไปกดซักนะครับ <coughs> อ่าไดแอกของวาล์วน้ำกับกับวาล์วน้ำจะต้องเสียก่อนนะครับสำหรับซัมซุงนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ให้แม่บ้านหรือพ่อบ้านหรือพี่น้องมือใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ให้สังเกตดูเวลาเราจะซักผ้าน้ำเราไหลหรือเปล่านะครับ และทีนี้สำคัญก็อย่าไปตั้งระดับน้ำมันนะครับเนี่ยครับ กดสตาร์ทกดกด power กดสตาร์ทก็พอแล้วนะครับ เขาเป็นเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับ เขาไม่ได้บอกว่าให้เรามาตั้ง และที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ มันเป็นระบบของเขาคือเขาบอกมาตามโปรแกรมของเขาเท่านั้น เขาไม่ได้บอกให้เรามาทำนะครับ เนี่ยครับ <coughs> เนี่ยครับ โปรแกรมเขามาแบบนี้ <coughs> แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาทำกันตามนี้นะครับ เดี๋ยวจะซักผ้าห่มแช่ผ้าซักเรียวถนอมผ้า ผ้ายีนผ้าหนาผ้าห่มประมาณนี้ <coughs> เราก็จะไปทำ <coughs> ทีนี้ถ้ารุ่นนี้นะครับ ถ้าแม่บ้านเข้าไปกดนะครับเอ้ยขอกดปั่นหมาดหน่อยสักหน่อยเนี่ยครับ ทีนี้พอเรากดมาแบบนี้ครับ อ่ากดสตาร์ทปุ๊บมันจะก็จะอยู่ที่ปั่นหมาดอย่างเดียวนะครับ อ่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นอ่าถ้ามันออกมาแบบนี้มันจะซักไม่ได้ยังไงก็ซักไม่ได้ ทีนี้ก็จะไปเสียเงินเสียทองนะครับอ่าอ่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆหน่อยคืออ่าเราเคยลงไปแล้วนะครับ แต่มันคนละรุ่นกันนะครับสำหรับอ่ารุ่นนี้มันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วนะครับ เราต้องมาปิดใหม่นะครับเนี่ยครับ อ่าปิดใหม่ก่อนนะครับ จากนั้นมามาเปิดนะครับ เปิดถ้ามันยังค้างอยู่ตรงนี้อยู่เราก็มาไล่นะครับอ่ามาไล่เอาไฟซักออกมานะครับนี่ไฟซักออกมา นี่ไฟล้างมันยังไม่ออกเราก็มากดที่ไฟล้าง ไฟล้างออกมาครับอ่าไฟ spin ยังไม่ออกเราก็มากดที่ไฟ spin สามตัวนี้ออกมาครบนะครับเนี่ยพอมันออกมาครบแล้วนะครับ อันนี้คือของตัวซักตัวล้างตัวปั่นหมาดนะครับ ไฟที่ต้องออกมานะครับ ให้สังเกตดูให้ดีนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาสตาร์ทปุ๊บมันก็จะอยู่เข้าเข้าระบบของการซักพอดีนะครับ แต่ถ้าแม่บ้านไปกดค้างไว้ครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอ่าตอนนี้มันจะซักแล้วนะครับ อ่าบังเอิญว่าวันหนึ่งนะครับ <coughs> วันหนึ่งแม่บ้าน จะมาปั่นหมาดนะครับ หรือว่าลูกหลานมาก็แล้วแต่นะครับเขามาปั่นหมาดแล้วเขาทิ้งไป อ่านะครับเนี่ยอันนี้ในระบบของการซักนะครับอ่าวันหนึ่ง แม่บ้านหรือลูกหลานเข้าบ้านมาเขามาปั่นหมาดนะครับ ทีนี้แม่บ้านแก้ไม่เป็นนะครับอ่าทีนี้ สมมุติว่า <coughs> เขาจะปั่นหมาดนะครับเนี่ยครับ เขาปั่นหมาดนะครับเนี่ยครับ ไฟปั่นหมาดจะออกมาไฟซักไฟล้างไม่มีนะครับพอเขากดสตาร์ทนะครับ เครื่องก็จะทำการปั่นหมาดนะครับ ปั่นแห้งนะครับ พอเขาปั่นหมาดปั่นแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสมมติว่าเครื่องดับไปแล้วนะครับอ่าเรียบร้อยปุ๊บทีนี้อ่าลูกหลานไปแล้ว หรือว่าเราได้ทำเองเราไม่เข้าใจถอนแก้คืนนะครับเรามากดจะซักนะครับอ้าวมันค้างอยู่ที่ปั่นหมาดเห็นไหมครับเนี่ยครับ เรากดสตาร์ทดูสิครับมันไม่ซักให้เลยนะครับ เห็นไหม มันไม่ซักให้เลยนะครับ มันจะปั่นหมาดอย่างเดียวนะครับอ่าทีนี้แม่บ้านก็จะเรียกช่างนะครับ อ่าช่างมาก็ห้าร้อยหกร้อยหรือเป็นพันถ้ามาไกลนะครับเนี่ยครับ ถ้าจ้างผมไปเชียงเชียงรายพะเยาไปกรุงเทพเนี่ยหลายบาท <laughs> ค่ารถมันแพง <laughs> อ่ะทีนี้ถ้าออกอาการแบบนี้นะครับแม่บ้านพ่อบ้านนะครับหรือพี่น้องมือใหม่แล้วแต่นะครับที่ยังไม่เข้าใจให้กดปิดนะครับ เนี่ยครับของซัมซุงจะเป็นแบบนี้นะครับอ่ารุ่นมาใหม่ยิ่งยิ่งมีอาการเยอะนะครับอาการเยอะมาก อ่าอย่าไปเล่นมันครับถ้าออกมาแบบนี้เรากดเลยครับเนี่ยกดอ่ากดไฟซักออกมากดไฟล้างออกมากดไฟสปีดออกมาให้ครบ <coughs> แล้วก็กดสตาร์ท <coughs> ทีนี้มันก็จะเข้าสู่ระบบของการซักพอดีนะครับอันนี้คือวิธีแก้ไขเบื้องต้น <coughs> สำหรับของอ่าซัมซุงรุ่นนี้นะครับอ่าสี่ สามวาล์วน้ำนะครับเนี่ยครับสิบเอ็ดกิโลนะครับเนี่ยครับสำหรับแม่บ้านนะครับอ่าอย่าไปเล่นมันนะครับอ่ากด power กด สตาร์ทก็พอแล้วนะครับสำคัญอย่าไปใส่ผ้ามันเต็มถังก็เลยก็พอนะครับก่อนจะซักต้องดูน้ำก่อนนะครับน้ำประปาบ้านเราไหลดีหรือเปล่านะครับอ่าอย่าไปตั้งระดับน้ำมันนะครับถ้าเราตั้งระดับน้ำมันไว้ <coughs> หรือว่าน้ำไหลมาไม่เพียงพออ่าใช้ไปนานๆนะครับ ไดแอกของวาล์วน้ำจะเสียและวาล์วน้ำเข้าถังก็จะเสียไปด้วยนะครับเพราะซัมซุงอ่ารุ่นนี้เขามีระบบอ่า ไดแอก คอยจ่ายไฟไปหาวาล์วน้ำถ้ามันทำงานนานเกินไปปุ๊บเนี่ยไดแอกร้อนนะครับวาล์วน้ำร้อนบางทีก็จะเสียเฉพาะไดแอกบางทีก็จะเสียแต่วาล์วน้ำบางทีก็จะเสียทั้งคู่ไปเลยนะครับทีนี้ก็จะได้เสียเงินเสียทองอีกนะครับอ่าคลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับแม่บ้านนะครับอ่าอ่า ลองเอาไปทำดูนะครับคลิปนี้นะครับง่ายมากนะครับอ่าสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณแม่บ้านทุกท่านนะครับที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ